รอบรั้วปีศาจแดงกับควันหลงหลังแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดประเดิมเกมปรีซีซั่นนัดแรกด้วยการออกไปแพ้ให้กับสโมสรโรเซนบอร์กณประเทศนอร์เวย์ถือว่ามีหลายแง่มุมให้ตามกันต่อนะครับโดยเฉพาะกับคีย์เวิร์ดสัมภาษณ์หลังเกมของเอริกเทนฮากซึ่งเจ้าตัวชี้เห็นถึงความสำคัญของสิ่งที่เรียกว่า performance หรือการทำผลงานที่ถูกต้องในช่วงปรีซีซั่นนั้นมีค่ามากกว่าผลลัพธ์การแข่งขันหรือก็คือสกอร์เมื่อตอนจบเกมนั่นเองสิ่งที่เอริกเทนฮากกำลังจะสื่อสารออกมาจากการพ่ายแพ้หนึ่งต่อศูนย์ให้กับโรเซนบอร์กคือการที่เขายอมรับว่าในการลงแข่งขันแต่ละเกมนั้นไม่ว่าจะอุ่นเครื่องหรือแข่งขันจริงจังโดยบริบทแล้วทีมระดับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดควรต้องลงไปเพื่อเก็บชัยชนะเพียงอย่างเดียวเท่านั้นไม่ควรมีโจทย์อื่นให้คิดเอริกเทนฮากยอมรับเองว่าเขาไม่พึงใจเลยกับความพ่ายแพ้แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เขาค่อนข้างรู้สึกไม่ดีมากกว่าผลการแข่งขันมันคือเรื่องของการทำผลงานออกมาในสนามของนักเตะที่ค่อนข้างต่ำกว่ามาตรฐานอย่างมากโดยในเกมดังกล่าวสถิติที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือการที่ปีศาจแดงปล่อยให้คู่แข่งมีโอกาสยิงประตูเยอะมากๆโดยกุนซือชาวดัตช์พูดเอาไว้แบบนี้ครับผลการแข่งขันก็สำคัญแม้จะเป็นช่วงปรีซีซั่นแต่มาตรฐานของสโมสรแห่งนี้คือการลงเล่นเพื่อชัยชนะหรืออย่างน้อยๆถ้าชนะไม่ได้ก็ไม่สมควรแพ้แต่เช่นเดียวกับฟอร์มการเล่นที่มีความสำคัญมากกว่าซึ่งเกมนี้เราทำในส่วนนั้นได้ต่ำกว่ามาตรฐานไปมากถ้าให้พูดกันแบบภาษาบ้านๆสิ่งที่เอริกเทนฮากเรียกร้องจากลูกทีมของเขาในการปรีซีซั่นก็คือการแสดงผลงานการเล่นที่ถูกต้องนั่นแหละครับแต่ก็พอจะเป็นเรื่องเข้าใจได้ไม่ยากนะครับเมื่อมองว่าบรรดาผู้เล่นของทีมเพิ่งกลับมารวมตัวซ้อมหลังพักผ่อนช่วงปิดซีซั่นขณะที่ผู้เล่นใช้งานลงไปในสนามกับผสมผสานทางนักเตะดาวรุ่งกับพวกตัวแกนในชุดใหญ่ที่ยังไม่อยู่ในสภาพร่างกายที่สมบูรณ์มากมายอะไรตามธรรมชาติของเกมปรีซีซั่นมันก็จะออกมาประมาณนี้แหละครับที่พวกเขาจะต้องค่อยๆไต่ระดับสภาพร่างกายและจังหวะจากโคนการเล่นกลับไปสู่จุดที่พร้อมทำผลงานให้ได้ตามมาตรฐานอีกครั้งหนึ่งจุดมุ่งหมายของช่วงปรีซีซั่นจริงๆนั้นมันอยู่ที่การเก็บเวลาการเล่นในสนามคืนกลับมาสู่ร่างกายและความคุ้นเคยของผู้เล่นอีกครั้งหนึ่งไปจนถึงการซักซ้อมตัดเตรียมแผนงานแนวทางแท็กติกการเล่นที่โค้ชต้องการใช้ในซีซั่นใหม่เอามาทดลองใช้นำร่องก่อนในช่วงนี้ฉะนั้นมันก็จะมีทั้งแท็กติกที่ทดลองใช้แล้ว work หรือไม่ work ก็เป็นเรื่องที่ทีมการสตาฟต้องปรับแก้กันต่อไปเพื่อหาความลงตัวที่สุดที่พวกเขาจะนำไปใช้งานจริงในช่วงที่ฤดูกาลใหม่เปิดทำการแข่งขันด้านความเคลื่อนไหวในส่วนของตลาดนักเตะยังคงติดตามกันแบบต่อเนื่องโดยรอบวันที่ผ่านมามีอัปเดตในส่วนของอนาคตโซเฟียนัมลาบัตมิดฟิลด์ทีมชาติโมร็อกโกซึ่งปีศาจแดงยืมตัวมาใช้งานในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งจริงๆมีออปชั่นซื้อขาดตามราคาที่ตกลงกันข้อมูลของสื่อคือตัวเลขราวยี่สิบห้าล้านยูโรหรือตกอยู่แถวๆยี่สิบเอ็ดล้านปอนด์แต่เป็นที่เข้าใจกันว่าออปชั่นซื้อขาดในราคาดังกล่าวนั้นคือส่วนหนึ่งของสัญญาเช่ายืมที่มีต่อกันเมื่อซีซั่นที่แล้วและคาดว่าจะหมดอายุการเปิดใช้เงื่อนไขซื้อขาดในราคาดังกล่าวประมาณวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นั่นหมายความว่าถ้านับจากวันนี้ก็เหลืออีกไม่กี่วันที่เงื่อนไขดังกล่าวจะสิ้นสุดลงและมันคือปัจจัยสำคัญนำไปสู่ข่าวที่แมนเชสเตอร์นิ่งนิวรายงานออกมาในช่วงเมื่อวานนี้ว่าตัวของโซเฟียนัมลาบัตและเอเย่นของเขากำลังพยายามผลักดันให้เกิดการย้ายทีมก่อนจะถึงเส้นตายที่เงื่อนไขซื้อขาดในราคา ยี่สิบเอ็ด ล้านปอนด์สิ้นสุดลง ข้อมูลของเซอร์เมลักเฮิร์ตเผยว่าตัวนักเตะไม่ได้มีการกลับไปร่วมทีมซ้อมปรีซีซั่นกับฟิออเรนติน่าแต่อย่างใดในเวลานี้ซึ่งตอกย้ำเจตนารมณ์ชัดเจนว่าตัวเขาต้องการย้ายทีมและจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะผลักดันให้ดีลกับแมนยูไนเต็ดเกิดขึ้นก่อนสิ้นสุดเงื่อนไขซื้อหลักๆแล้วคืออัมราบัตกระตือรือร้นที่จะอยู่กับปีศาจแดงต่อไปนะครับแต่ในเนื้อหาข่าวเองก็ระบุไว้ว่าเจ้าตัวไม่ได้ปิดโอกาสที่จะย้ายไปทีมอื่นที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกเช่นกันซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่แมนยูไนเต็ดจะต้องไปพูดคุยกันว่าพวกเขามีแผนงานกับดิวโซเฟียนอัมราบัตหรือไม่โดยข้อมูลบอกว่าเอริกเทนฮากกับแดนแอชเวิร์ธผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่จะมีการหารือเรื่องนี้ร่วมกับทางเจสันวิลค็อกและโอมาเบลดาสำหรับอัมราบัตเจ้าตัวมาทำผลงานในชุดปีศาจแดงได้ดีขึ้นชัดเจนช่วงท้ายๆฤดูกาลนะครับแต่ปัญหาสำคัญที่หลายฝ่ายมองกันสำหรับดีลนี้อยู่ที่ตัวนักเตะดูจะไม่เหมาะกับรูปแบบการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกที่ค่อนข้างเร็วและเข้มข้นแต่ในอีกแง่หนึ่งการจะตัดสินว่าเขาไม่เหมาะกับการเล่นในอังกฤษแบบสิ้นเชิงเลยนั้นก็ดูจะไม่ยุติธรรมมากเท่าไหร่เมื่อมองว่าตัวนักเตะย้ายมาโดยมีอาการบาดเจ็บติดตัวมาก่อนกว่าจะเริ่มตั้งไข่ก็ล่วงเลยไปสักระยะของฤดูกาลและการที่นักเตะสักคนเริ่มต้นกับทีมในช่วงเวลาที่ซีซั่นดำเนินไปแล้วนั้นเราต่างก็รู้กันดีว่ามันคือบริบทที่ไม่ง่ายไม่ว่าผู้เล่นคนนั้นจะเป็นใครก็ตามแต่ดีลอัมราบัตอาจไม่ได้ขึ้นอยู่กับเอริกเทนฮากอยากได้หรือไม่อยากได้เพียงปัจจัยเดียวเพราะอย่างที่เราได้เห็นกันว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแผนงานลงตลาดนักเตะรอบนี้โดยเล็งเป้าไปที่มิดฟิลด์สองรายชื่อนั่นคือโมเนล อูกาเต้และชาบิซิมอนซึ่งความเหมือนกันของผู้เล่นสองคนนี้ก็คือเป็นเด็กในสังกัดของเปเชและทางเปเชมีท่าทีพร้อมปล่อยออกจากทีมทั้งคู่เพียงแต่รายหลังนั้นเบื้องต้นเชื่อกันว่าหากมีการปล่อยจริงก็น่าจะเป็นในรูปแบบของการปล่อยยืมตัวสักหนึ่งฤดูกาลพ่วงออปชั่นซื้อขาดกันมากกว่าดังนั้นอนาคตของโซเฟียนอัมราบัตว่าจะลงเอยกับแมนยูไนเต็ดหรือไม่นั้นหลายฝ่ายเขาก็เลยมองกันว่ามันเกี่ยวโยงกับดีลผู้เล่นแดนกลางที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจด้วยว่าจะลงเอยแบบไหนต่อกันที่ความคืบหน้ากรณีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกิดดีลนักเตะเซนเตอร์สองคนนั่นคือมัตไทเดลิกกับเลนี่โยโรจากข้อมูลที่มีออกมาก่อนหน้านี้แนวโน้มของสื่อที่มองว่าอาจจะปิดดีลได้สองดีลมาวันนี้ที่ทางข่าวระบุว่ามีความเป็นไปได้ที่แมนยูไนเต็ดต้องเลือกดีลใดดีลหนึ่งเท่านั้นซึ่งในแง่ของความเป็นจริงมันก็ควรเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะครับเมื่อมองว่าในทีมณปัจจุบันมีเซนเตอร์ยืนพื้นอยู่แล้วหนึ่งคนคือลิซานโดมาร์ติเนสการจะไปทุ่มเงินซื้อเซนเตอร์ที่มีดีกรีสูงราคาไม่เบาเข้ามาอีกสองคนพร้อมกันก็จะเกิดปัญหาการเกลี่ยจำนวนเกมลงเล่นไม่ทางใดก็ทางหนึ่งรายงานของดิเลติกเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้ถูกสภาวะทางบัญชีบีบให้เลือกคนใดคนหนึ่งแต่เป็นความต้องการของพวกเขาเองที่ชั่งน้ำหนักแล้วว่าจะดีกว่าถ้าหยิบจับมาแค่เพียงรายเดียวโดยเคสของมาไทเดลิกนั้นยังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาโครงสร้างรายละเอียดดีลกับทางบาเยิร์นมิวนิกส่วนเคสของเลนี่โยโรก็เป็นไปตามรายงานที่รายงานกันออกมาหลายวันแล้วว่าลิวตอบรับข้อเสนอ สี่สิบสาม ล้านปอนด์ที่ปีศาจแดงยื่นไปแล้วเพียงแค่ว่ากระบวนการยังดำเนินไปอีกสเต็ปไม่ได้เพราะต้องรอการตัดสินใจของตัวนักเตะทีนี้การที่ดีลของมาไทเดลิกมีความล่าช้ามากกว่าที่ปีศาจแดงคิดไว้ในตอนแรกเลยทำให้พวกเขาเริ่มมองไปที่ของแรงอย่างเลนี่โยโรมากกว่าเดิมที่แน่ๆรายงานของดิเลติกเล่นกันยืนยันว่า ความเป็นไปได้ที่แมนยูไนเต็ดจะเลือกแค่คนใดคนหนึ่งระหว่างโยโรหรือเดลิกนั้นค่อนข้างสูงมากๆ โดยหากว่าได้คนใดคนหนึ่งเข้ามาก็จะมองไปที่ดิวเซนเตอร์อีกคนในประเภทที่ราคาไม่แรงและอยู่ในสถานะพร้อมเป็นตัว standby มากกว่าเข้ามาเติมอีกหนึ่งในแบบเผื่อเหลือเผื่อขาด ส่วนความเชื่อมโยงกับจลาแบนเวทไม่มีอะไรคืบหน้าไปมากกว่าคำว่าปีศาจแดงยังสนใจเหมือนเดิมแต่ไม่ขอเพิ่มเติมเม็ดเงินค่าตัวตามที่เอเวอร์ตันต้องการจะมีการวิเคราะห์ว่าคงจบแบบที่นักเตะไม่ได้ย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับสำหรับในส่วนข้อมูลเพิ่มเติมดิวเลนี่โยโรนั้นต้องบอกว่ารอบวันที่ผ่านมากลิ่นเชิงบวกที่มีแนวโน้มว่าตัวนักเตะจะมาลงเอยกับปีศาจแดงนั้นลอยอบอวนไปทั่วหน้าข่าวนะครับโดยมีนักข่าวจากฝรั่งเศสออกมาเสนอรายละเอียดว่าณตอนนี้ตัวนักเตะเข้าสู่กระบวนการเจรจาเรื่องเงินค่าเหนื่อยกับทางแมนยูไนเต็ดบ้างแล้วซึ่งความน่าสนใจของเรื่องนี้มันอยู่ที่ตัวของนักข่าวรายนี้คือนักข่าวคนแรกที่เสนอข่าวเรื่องแมนยูไนเต็ดกับเลนี่โยโรนั่นหมายความว่าน้ำหนักของข้อมูลที่เขานำเสนอนั้นได้รับความน่าเชื่อถือสูงโดยตัวเขาเองก็ยังเพิ่มเติมด้วยว่าเรอัลมาดริดก็ยังคงยืนอยู่ในดีลนี้เหมือนเดิมแต่สถานะเวลานี้ถูกระบุว่าตามหลังแมนยูไนเต็ดไปแล้วในแง่ของความได้เปรียบต้องมาตามดูกันต่อไปครับว่าจะจบแบบไหนกลับไปต่อกันที่เอริกเทนฮากกับอีกบางประเด็นที่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์ไว้ช่วงปรีซีซั่นนัดแรกที่ประเทศนอร์เวย์เจ้าตัวยังได้กล่าวถึงความคาดหวังที่มีต่อผู้เล่นใหม่แกะกล่องอย่างโจชัวเซิร์กเซ่เนื้อหาดังนี้ครับโจชัวเป็นผู้เล่นที่มีทักษะการเชื่อมเกมเขาสามารถครองบอลได้เป็นนักเตะที่มีไอเดียและการสร้างสรรค์เกมได้เช่นเดียวกับการเลี้ยงบอลเขาจึงถูกจัดไว้ในประเภทของผู้เล่นที่แตกต่างและเป็นประเภทความแตกต่างที่เราต้องการมาเสมอเพราะเขาจะทำให้เรามีทางเลือกในแง่ของกลยุทธ์มากขึ้นโดยเฉพาะในแนวรุกซึ่งเรามีผู้เล่นหลายคนที่เล่นในแนวทางตรงไปตรงมาซึ่งพวกเขาจะได้รับประโยชน์จากชุดความสามารถในการเล่นของโจชัวส่วนไฮไลท์จากเนื้อหาสัมภาษณ์เอริกเทนฮากล่าสุดนี่ไม่พ้นการที่เจ้าตัวเปิดปากพูดเรื่องประเด็นเจดอนซานโชที่กลับมาอยู่ในสารระบบซ้อมกับทีมอีกครั้งหนึ่งซึ่งนี่ถือเป็นการพูดเรื่องเจดอนซานโชครั้งแรกของเอริกเทนฮากด้วยนะครับนับตั้งแต่ที่สโมสรปล่อยภาพข่าวว่าตัวนักเตะกลับมาซ้อมกับทีมอีกครั้งหนึ่งโดยกุนซือชาวดัตช์ก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะไปกว่ามันก็เป็นเหมือนที่เราเคยพูดกันไว้เรามีเส้นมาตรฐานการทำงานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการผู้เล่นที่ดีและเจดอนก็เป็นผู้เล่นที่ดีเราได้ขีดเส้นมาตรฐานนั้นขึ้นมาและตอนนี้เรา move on กันแล้วพร้อมกันนี้ก็มีข่าวที่รายงานออกมาตามน้ำทันทีจากฟลอเรนเพทเทนเบิร์กระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มวางจุดยืนที่ต้องการจะหาทางเก็บเจดอนซานโชไว้กับทีมมากขึ้นเพียงแต่ขั้นตอนการพูดคุยภายในสโมสรยังไม่ได้มีการตัดสินใจขั้นสุดท้ายว่าจะให้เรื่องราวนี้ไปจบแบบไหนปิดท้ายที่อนาคตของเมสันกรีนวูดที่ได้รับความชัดเจนมากขึ้นตามรายงานของดิเลติกระบุไว้เมื่อคืนที่ผ่านมายืนยันว่าโอลิมปิกมาร์เซยบรรลุข้อตกลงคว้าตัวเมสันกรีนวูดโดยที่ตัวนักเตะเองก็ตอบรับที่จะย้ายไปมาร์เซยเช่นกันส่วนเรื่องค่าตัวที่สื่อรายงานไว้คือ ยี่สิบสามจุดสาม ล้านปอนด์กับ add-on อีก สามจุดสี่ ล้านปอนด์เช่นเดียวกับที่มีเงื่อนไขเปอร์เซ็นต์ส่วนแบ่งกรณีที่มาร์เซยขายกรีนวูดออกจากทีมในอนาคตจะต้องแบ่ง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินค่าตัวที่ขายได้มาให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจากนี้จึงเหลือแค่รอให้นักเตะเดินทางไปตรวจร่างกายที่โอลิมปิกมาร์เซยและเปิดตัวก็จะเป็นอันสิ้นสุดเส้นทางนักเตะปีศาจแดงของเมสันกรีนวูดลงอย่างสมบูรณ์ต้องยอมรับว่าน่าเสียดายนะครับที่ต้องเสียผู้เล่นพรสวรรค์สูงระดับนี้ไปแต่ในความเป็นจริงเมื่อหนทางจะกลับสู่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถูกปิดลงไปสนิทขนาดนั้นการแยกทางกันก็คือทางเลือกที่ดีต่อทุกฝ่ายจากนี้ไปก็เป็นเรื่องที่เมสันกรีนวูดต้องจัดการอนาคตของตนเองนอกชายคาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เขาอยู่มาตั้งแต่เด็กน้อยให้ได้ เชื่อว่าเคสนี้ก็น่าจะมีแฟนบอลปีศาจแดงบางส่วนที่เข้าใจและน่าจะแอบเอาใจช่วยเจ้าไม้เขียวอยู่ห่างๆไม่น้อยแหละครับ